ในที่สุดซีรีส์ที่เดินทางมาอย่างยาวนานอย่าง The Walking Dead ก็ถ่ายตอนสุดท้ายของซีรีส์จบเป็นที่เรียบร้อย ยิ่งซีรีส์เดินทางมาเข้าใกล้ตอนสุดท้ายมากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งรู้สึกใจหายมากขึ้นเท่านั้น ส่วนตัวเนี่ยเพิ่งมาเป็นแฟน The Walking Dead เมื่อประมาณ 4-5 ปีก่อนนี่เอง และ The Walking Dead ก็เป็นซีรีส์ที่รักมากๆเรื่องหนึ่งเลย ถึงแม้จะบอกว่าซีซั่น11 เนี่ยจะเป็นซีซั่นสุดท้ายของ The Walking Dead แต่ซีรีส์มันก็ไม่ได้จบไปซะทีเดียวนะ เพราะว่ายังมีซีรีส์ภาคแยกอีกมากมายให้เราได้ดูกัน อย่างเช่น Fear the Walking Dead ก็ถือว่าสนุกไม่แพ้กับ The Walking Dead เลย หรือจะเป็น The Walking Dead World Beyond เรื่องนี้ก็ไม่รู้นะว่าสนุกหรือเปล่า เพราะว่าเคยดูไปแค่ครึ่งตอนเอง แล้วก็เลิกดูไปเพราะรู้สึกว่าซีรีส์มัน ไม่ค่อยตรงสเปคซะเหลือเกิน แต่ว่า ไปๆมาๆมันอาจจะสนุกก็ได้ ก็ถ้าใครสนใจก็ลองไปดู The Walking Dead World Beyond ได้นะ เพราะเรื่องนี้เหมือนว่าจะเป็นการเชื่อมโยงไปถึงริกด้วยนะ และก็ยังจะมีภาคแยกที่แยกออกมาจากภาคหลักอีกหลายเรื่องเลย ก็อย่างเช่นภาคแยกของแม็กกี้กับนีแกน ซึ่งเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆ เพราะว่าในตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้ว The Walking Dead มันจะจบแบบไหนพอได้ประกาศมาว่าจะทำภาคแยกแม็กกี้นีแกนด้วยเนี่ย มันก็เลยทำให้แฟนๆเนี่ยคิดไปต่างๆนานาเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะ ทำไมแม็กกี้กับนีแกนเนี่ยถึงได้เดินทางร่วมกันได้ แม็กกี้เนี่ยจะยังแค้นนีแกนอยู่ไหม นู่นนี่นั่นก็คิดกันไปต่างๆนานาเลย คือมันเกิดคำถามมากมาย แล้วก็ได้แต่รอนะว่ามันจะเป็นยังไง และไหนจะภาคแยกของดาริลแคโรลซึ่งก็ทำให้คิดอีกนั่นแหละว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมดาริลกับแคโรลถึงได้แยกออกมาอะไรยังไง เรื่องราวของดาริลแคโรลเนี่ยจะเป็นการเล่าแบบย้อนอดีต หรือจะเป็นการเล่าแบบในต่อจากซีซั่น11 หรืออนาคตต่อจากซีซั่น11 อะไรก็ไม่รู้ เราก็ต้องรอดูกันต่อไปอีกนะ แล้วก็มีอีกหลายโปรเจกต์เลยนะ แต่ว่าก็ขอพูดถึงแค่ภาคแยกทั้งสองภาค ก็คือแม็กกี้นีแกนและดาริลแคโรลนั่นเอง พอพูดถึง2เรื่องนี้มันก็ทำให้อยู่ๆก็มานั่งคิดนั่งนึกเล่นๆนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขากันแน่นะในตอนสุดท้ายของซีซั่น11หลังจากเนี้ยก็จะมีเนื้อหาที่สปอยเนื้อหาบางส่วนของ The Walking Dead ซีซั่น11 ในตอนที่1จนไปถึงตอนที่14 ใครที่ยังไม่ได้ดูแล้วก็ไม่อยากถูกสปอยเนื้อหาบางส่วนเนี่ยก็ปิดคลิปนี้ไปได้เลยนะ แต่ไม่ได้แบบเป็นการเล่าตั้งแต่ตอน1ถึงตอนที่14นะ อาจจะมีบางฉากบางตอนทีละนิดทีละหน่อยของในบางตอนอ่ะ แล้วก็บอกไว้ก่อนว่าเนื้อหาที่จะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวและเป็นเพียงการคิดวิเคราะห์เล่นๆของเราเพียงเท่านั้น มันอาจจะเกิดขึ้นจริงหรืออาจจะไม่ได้เกิดขึ้นเลยก็ได้ มาเริ่ม คือในซีรีส์ภาคแยกของแม็กกี้ นีแกน และดาริลแครอลเนี่ย มันถ้าเป็นการเดินทางครั้งใหม่ของพวกเขาทั้ง 4 คน ซึ่งจะเป็นภาคแยกคนละเรื่องกันนะ มันก็ทำให้อดคิดไม่ได้ว่า เอ๊ะ ในตอนจบของซีซั่น11 เนี่ย จะมีการตายที่เกลื่อนกลาดมากเลยหรือเปล่า แบบอาจจะตายกันยกแก๊งเลยหรือเปล่า มันเลยทำให้พวกเขาเนี่ยต้องออกเดินทางครั้งใหม่ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ อย่างแม็กกี้นีแกนเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่าจนถึงในตอนสุดท้ายเนี่ยแม็กกี้ก็ยังไม่ยอมคิดที่จะเข้าร่วมกับพวก Commonwealth อยู่ดี และอาจจะเกิดเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ Hilltop เนี่ยล่มสลายแบบ กู่ไม่กลับ หรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าชาวบ้าน Hilltop เนี่ย ย้ายไปอยู่ Commonwealth กันหมดแล้ว หรืออาจจะเป็น Commonwealth เนี่ยได้ ยึด Hilltop ไปที่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็คือแบบแม็กกี้อาจจะยอมยก Hilltop เนี่ยให้พวกแก๊ง Commonwealth ไปด้วยความที่ว่าชาวบ้าน Hilltop เนี่ยอาจจะอยากอยู่ Commonwealth อะไรแบบนี้ ก็เลยโอเค เพราะว่าตอนนี้อเล็กซานเดรียก็เป็นส่วนหนึ่งของ Commonwealth ใช่ไหม และทีนี้มันก็เหลือ Hilltop เหลือ Oceanside ที่ยังไม่ได้ขึ้น อยู่ขึ้นตรงกับ Commonwealth อะไรแบบนี้ เพราะว่าถ้า Hilltop อยู่ Commonwealth Oceanside ก็ยอมอยู่ Commonwealth ด้วย ดังนั้นบางทีไอ้ตรงเนี้ยแม็กกี้อาจจะยอมเข้าร่วม Commonwealth โดยที่ตัวแม็กกี้ไม่ได้อยากจะเข้าร่วมด้วย ทีนี้ในเหตุผลที่แม็กกี้ไม่อยากเข้าร่วมด้วยและได้ไปเดินทาง อยู่กับพวกนีแกนเนี่ยก็คือ ในประมาณช่วงตอนที่ 13 14 ของซีซั่น11 เนี่ย ตอนที่ 14 สิ เฉลยว่าแบบนีแกนเนี่ยก็มีกลุ่มใหม่และเป็นผู้นำของกลุ่มนั้น และมีนีแกนเนี่ยก็ได้มีภรรยาแล้วด้วย แล้วก็มีภรรยาที่ท้องอยู่ ทีนี้ภรรยาของนีแกนเนี่ยก็ได้คุยกับแม็กกี้ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยแม็กกี้ได้ไปช่วยหลวงพ่อเกเบรียลอันนี้ก็ไปดูเองนะ ไม่ขอเล่าละเอียดก็เล่าแค่เน้นๆในสิ่งที่วิเคราะห์นะ ทีเนี้ยแม็กกี้ก็ได้รู้ว่าภรรยาของนีแกนเนี่ย ท้อง แล้วไอ้ตรงเนี้ยคือภรรยานีแกนเนี่ยก็เหมือนจะ พูดกับแม็กกี้ประมาณ เอาก่อนว่าแม็กกี้เนี่ยถามภรรยานีแกน คือไอ้ภรรยานีแกนเนี่ยรู้แล้วว่านีแกนเนี่ยทำอะไรมาบ้างในอดีต แต่เธอก็ยังอยู่กับนีแกน แม็กกี้ก็เลยถามว่าพอรู้อย่างนั้นเนี่ยก็ยังจะอยู่กับนีแกนอีกเหรอ ภรรยานีแกนเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าคือทุกคนเนี่ยเคยทำผิดพลาดกันมาก่อน ทุกคนเคยทำเรื่องเลวร้ายกันมาก่อน แม้แต่ตัวเขาเองเนี่ยเขาก็ยังเคยทำเรื่องที่เลวร้ายมา และในตอนเนี้ยนีแกนอะพยายามทำตัวให้ดีขึ้น เราก็ควรที่จะโฟกัสในสิ่งที่เขากำลังทำในตอนนี้อะไรประมาณนี้ คือคำพูดอาจจะไม่ตรงนะ แต่สรุปคร่าวๆคือเขาก็จะสื่อมาประมาณนี้ พอแม็กกี้ได้ฟังคำพูดแบบนั้นอะ บางทีแม็กกี้อาจจะฉุกคิดขึ้นมาได้บ้างอะไรบ้างนะ แต่ว่าความเจ็บแค้นเนี่ยมันก็ยังคงอยู่นั่นแหละ แต่ในตอนต่อไปน่ะแม็กกี้ก็อาจจะเริ่มแบบยกโทษให้นีแกนน่ะอะไรแบบนี้ แต่ประเด็นเลยคิดว่าตอนที่ภรรยานีแกนคลอดลูกออกมาเนี่ย ภรรยานีแกนไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรสักอย่างอะ ภรรยาของนีแกนเนี่ยต้องตายแน่ๆ ไม่ว่ายังไงก็คิดว่าตัวละครตัวเนี้ยยังไงก็ต้องตายเพื่อที่จะให้นีแกนน่ะมีความรู้สึกเหมือนกับแม็กกี้นั่นเอง คือแบบ อาจจะเป็นการตายที่นีแกนเนี่ยจะต้องเห็นต่อหน้าต่อตาเลย และเป็นการตายที่ค่อนข้างจะรับไม่ได้ หรือการตายที่อเนจอนาถพอๆกับการตายของเกลนที่ตายต่อหน้าต่อตาแม็กกี้อะนะ การที่นีแกนได้รับการให้อภัยจากในตัวละครหลายๆตัวนะ อย่างเช่นเกรเบียลเนี่ย เกรเบียลดูเหมือนว่าจะเป็นห่วงนีแกน แล้วก็ดูเหมือนว่าจะไม่เกลียดนีแกนแล้วนะ ทีนี้ ในเมื่อตัวละครตัวนี้ ได้ทำเรื่องเลวร้ายไปแล้ว และตัวละครบางตัวก็ให้อภัยเหมือนจะให้อภัยไปแล้วเนี่ย มันก็แลดูจะไม่แฟร์กับตัวแม็กกี้ที่สูญเสียเกลนไป และสูญเสียไปอย่างแบบโหดร้ายมากๆ ตรงเนี้ยนีแกนก็อาจจะได้รับความเจ็บปวดเหมือนกับแม็กกี้นั่นเอง คิดว่านะ น่าจะเป็นแบบนี้ พูดยาวไปหน่อย ประเด็นก็คือแม็กกี้เนี่ย เป็นมิตรกับภรรยานีแกนแน่นอน ทีนี้แม็กกี้แล้วก็น้องเฮอร์เซลตัวน้อยเนี่ยก็น่าจะเดินทางแบบว่าเข้าร่วมอยู่กับกลุ่มนีแกนอะไรแบบนี้ คือแม็กกี้ก็เดินทางไปกับกลุ่มของนีแกน แล้วก็ไปหาที่ตั้งใหม่ ไปหาที่อยู่ใหม่ เพื่อให้อยู่ห่างจากกลุ่ม Commonwealth อะไรประมาณนี้หรือเปล่า มาถ้าในส่วนของ พวกแดริลคาร์ลเนี่ย การเดินทางถ้าสมมุติจะเป็นการเดินทางไปที่ใหม่ๆของแดริลแครอลอันนี้มีความคิดอยู่2ประเด็น นั่นก็คืออย่างแรกเนี่ยอาจจะเกิดเหตุการณ์อะไรสักอย่างที่ ตรงนี้ขอย้อนกลับไปพูดถึงเรื่องแม็กกี้ต่ออีกนิดนึง ก็คือคิดว่าเอไลจาอาจจะตาย อาจจะถูกลีอาฆ่าตายนั่นเองนะ เพราะว่าแม็กกี้เนี่ยได้ฆ่าพรรคพวกของลีอาพรรคพวกซึ่งเป็นที่รักของลีอาตายไป ดังนั้นลีอาเนี่ยมันก็เกิดอาการเจ็บแค้นแม็กกี้ ซึ่งไม่ได้เจ็บแค้นแค่แม็กกี้นะ เจ็บแค้นดาริลด้วย เพราะว่าดาริลเนี่ยก็เป็นอดีตคนรักเนาะ แล้วก็ แดริลเลือกครอบครัวเลือกพรรคพวกมากกว่าเลือกลีอา มันก็เกิดอาการเจ็บแค้น ลีอาเนี่ยก็น่าจะไปบุก Commonwealth และอาจจะเกิดความสูญเสียมากมาย ซึ่งตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าลีอาเนี่ยตัวคนเดียวหรือว่าลีอาอาจจะไปเจอคนอีกกลุ่มหนึ่งและกลายเป็นพรรคพวกแล้วก็ ไปบุก Commonwealth อะไรแบบนี้ ก็เกิดสงครามคนตายมากมาย และคนที่ตายนั่นก็คือเอไลจา และ ตรงนี้บอกเลยว่ายังไงคอนนี่ก็น่าจะตาย เพราะ มันมีภาคแยกแครอลแดริล ซึ่งแดริลดูเหมือนว่ากำลังจะชอบกับคอนนี่ใช่ไหม ดังนั้นมันเป็นไปไม่ได้ว่า แดริลจะออกเดินทางไปที่อื่น เพราะแดริลก็ต้องอยากจะอยู่กับคอนนี่ใช่ไหม ดังนั้นแน่นอนว่าคอนนี่ต้องตาย และลีอาก็อาจจะเป็นคนที่ฆ่าคอนนี่นั่นเอง ซึ่งถ้าคิดในส่วนแบบการไอตอนจบที่แบบเลวร้าย <laughs> นั่นก็คือทุกคนตาย Commonwealth ล่มสลาย โดนบุกแบบเละเทะอะ คือมันเกิดสงครามจากภายในด้วย เพราะไอ้เจ้าฮาวสกี้เนี่ย คือตัวละครตัวนี้ชื่ออะไรไม่รู้นะจำไม่ได้ เพราะว่าจำมาตลอดว่าชื่อฮาวสกี้ คือชอบเรียกว่าฮาวสกี้อะนะ เดี๋ยวจะแปะชื่อไว้แล้วกันว่าสรุปชื่ออะไร นั่นแหละ ดูเหมือน จะ อยากยึดอำนาจ Commonwealth ยังไง อันนี้ก็ไม่รู้นะ คือตอนนี้ดูแค่ถึงตอนที่ 14 เราก็เลยยังไม่รู้ว่าตกลงตัวละครตัวเนี้ยมันแลดูเป็นคนร้าย ที่เป็นคนดีหรือเป็นคนร้าย <laughs> หรือแบบดูร้าย เพราะว่ามันร้ายจริงๆอะนะ เราก็ต้องรอดูต่อไป แต่แน่นอนว่ามันต้องเกิดสงครามการเมืองใน Commonwealth แน่นอน มันต้องเกิดความแตกแยกแน่นอน ฟันธงยังไงมันก็ต้องเกิดความแตกแยก เพราะดูเหมือนว่าซีซั่น11เนี่ยมันจะเล่นในเรื่องของสงคราม การเมืองนะ ตรงนี้ก็ขอนอกเรื่องหน่อย คือตอนช่วงเข้า Commonwealth เนี่ย แล้วที่แดริลทำงานกับโรซิต้าในกรมตำรวจเนี่ย รู้สึกว่ายิ่งรู้สึกจิ้นคู่นี้เข้าไปใหญ่เลย เพราะตอนแรกก็จิ้นคู่นี้อยู่แล้ว แล้วทีนี้มีโมเมนต์อยู่ด้วยกันบ่อยๆ มันน่ารักจริงๆ แหม โรซิต้าเนี่ยนะ ไม่น่าไปชอบหลวงพ่อเกเบรียลเลย บางทีอาจจะหันมาหลงรักแดริลกันบ้างก็ได้ เชียร์เลยคู่เนี้ย แต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้เนาะ <laughs> อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือตอนจบมีเซอร์ไพรส์ก็คือมิชอนพาริก มานะ ยังไงก็รู้แหละว่าทุกคนเนี่ยอยู่ที่ Commonwealth เพราะว่า ที่อเล็กซานเดรียก็ยังมีชาวบ้านอยู่ที่อเล็กซานเดรียอยู่พอกลับไปที่อเล็กซานเดรียเนี่ยก็ต้องรู้ข่าวอยู่แล้วว่าดาริลแล้วก็พวกโรซิต้าจูดิธอาเจเนี่ยอยู่คอมมอนเวลอะเดินทางมาคอมมอนเวลพอมาปุ๊บโอ้โหทุกคนดีใจว่าริกกับมิชอนเนี่ย กลับมาแล้วและดีใจมากว่าริกไม่ตายทีนี้มันก็เป็นเรื่องที่ง่ายมากที่ดาริลจะสามารถออกเดินทางได้และเหตุผลที่ดาริลออกเดินทางก็หนีไม่พ้นเรื่องที่คอนนี่ตายนั่นเองอย่างตอน ในช่วงซีซั่น10เนี่ยแครอลกับดาริลก็เคยคุยกันแล้วเรื่องที่จะออกเดินทางนะ ดาริลก็เหมือนว่าจะตกลงจะออกเดินทางไปด้วยเหมือนกันคือเหมือนพวกเขาเนี่ยตั้งใจว่าจะออกเดินทางกันไป2คนเมื่อจัดการทุกๆอย่างเรียบร้อยแล้วในเมื่อในตอนจบซีซั่น11และดูเหมือนว่าทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็คือทุกคนเนี่ยก็ได้อยู่ในคอมมอนเวลอย่างสงบสุขอย่างมีความสุขหลังจากเกิดไอ้สงครามการเมืองอะไรไปเรียบร้อยเคลียร์เรียบร้อยแล้วนู่นนี่นั่นเนี่ยนะ และยิ่งมีความสุขเข้าไปใหญ่เมื่อมิชอนพาริกกลับมา จูดิธอาเจก็มีริกมีมิชอนทีนี้ดาริลก็ไม่ต้องมีห่วงไม่ต้องมีอะไรแล้วและด้วยความเศร้าด้วยความเสียใจที่คอนนี่ตาย และแครอลก็อิซิเคียวตายก็กลายเป็นว่าทั้งคู่เนี่ยก็เลยตัดสินใจที่จะ ออกเดินทางไป เผชิญโลกกว้างโลกข้างหน้าแครอลเนี่ยเหมือนจะพูดว่า จะไป ไอ้นี้ใช่ไหมเม็กซิโกอะไรประมาณนี้จะไปแถบเม็กซิโก และ มันจะไปบรรจบพบเจอกับพวกเฟียหรือเปล่าเพราะว่าเดินทางไปทางแถบเม็กซิโกแม้ว่าพวกทางเฟียอาจจะไม่ได้อยู่ทางเม็กซิโกแต่ว่าก็อยู่ในแถบใกล้ๆเคียงเม็กซิโกอะไรแบบนี้อาจจะเดินทางไปเจอกับพวก Fear The Walking Dead นะแล้วดาริลก็ไปเจอ The White อะไรอย่างนี้หรือว่าอาจจะไปเจอมอร์แกนมันเป็นไปได้ที่ตัวละคร2ตัวนี้อาจจะข้ามไปอยู่ Fear The Walking Dead หรือเปล่าก็เชียร์อยากให้ไปเจอ Fear The Walking Dead อยู่เหมือนกันนะ น่าสนุกนะกลับไปเจอ The White กลับไปเจอมอร์แกนกลับไปเจอเชอรี่ก็จบไปแล้วสำหรับการวิเคราะห์ Fear The Walking Dead นิดๆหน่อยๆนะไปเอา ภาคแยกที่ประกาศมาว่าจะสร้างทั้งสองภาคเนี่ยมาเชื่อมโยงกับ The Walking Dead Season 11 ในตอนสุดท้ายว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าเกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้นก็อาจจะพูดวกวนวนไปวนมาพูดไม่ค่อยรู้เรื่องบ้างในบางครั้งเนี่ยนะก็ขอโทษด้วยเพราะว่า ไม่ได้เขียนสคริปต์ไว้เวลาน้อย <laughs> เลยพูดไปสดๆไม่มีสคริปต์ก็เลยพูด ไม่ค่อยรู้เรื่องบ้างในบางครั้งอันนี้ก็พยายามฟังกันก็แล้วกันนะก็ถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงมีความคิดยังไงว่าไอ้ภาคแยกดาริล แครอล แม็กกี้นีแกนเนี่ย มันจะเกิดขึ้นในรูปแบบไหน จะเป็นการเชื่อมต่อกับตอนสุดท้ายของซีซั่น11 หรือว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรยังไงเนี่ย ก็ลองคอมเมนต์มานะ คิดว่ายังไงกัน ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วย ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดู และขอบคุณทุกคนที่ติดตาม อ่ะ บอกก่อน ช่วงเนี้ยอาจจะตั้งแต่ช่วงนี้ไปยาวๆเลย ก็ไม่ค่อยได้อัพคลิป ไม่ค่อยได้ทำคลิปสักเท่าไหร่ เพราะว่ามีปัญหาด้านสุขภาพด้วยอะเนาะ ก็เลยอาจจะนานๆทีอัพคลิป เพราะว่าส่วนใหญ่เวลาทำคลิปเนี่ยจะต้องใช้เสียงในการพูดใช่ไหม ก็มีปัญหาในเรื่องของการใช้เสียงพูดมากไม่ค่อย <laughs> จะได้ ก็คลิปก็อาจจะไม่ค่อยได้มีเหมือนแต่ก่อน อันนี้ก็ขอโทษทุกคนที่ติดตามด้วยนะ แล้วก็ยังขอบคุณคนที่ยังคงติดตามกันอยู่ ก็นานๆทีเจอกันก็แล้วกันเนาะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอดูกันด้วยนะ แล้วเจอกัน